เปิดแชทคนใกล้ชิดเวียร์ส่งข้อความให้กำลังใจหลังเลิกเบลล่าทั้งวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายระหว่างเวียร์ ศุกลวัฒน์กับเบลล่าราณีซึ่งทั้งคู่ก็ต่างเดินหน้าทำงานกันต่อไปได้คงเหลือเพียงความสัมพันธ์ที่ดีเป็นเพียงพี่น้องที่มีความห่วงใยให้กันจากที่เราเห็นว่าวงในมีการให้กำลังใจพวกเขามากมายวันนี้เราจะพาไปส่องข้อความจากวงในคนใกล้ชิดหนุ่มเวียร์อย่างเทรนเนอร์ของหนุ่มเวียร์ก็ได้โพสต์ข้อความที่ทักไปหาเวียร์โดยมีใจความว่าทุกวันที่พระอาทิตย์สาดแสงลงมาสิ่งใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นกำลังใจก็เช่นกันพี่เวียร์เดินหน้าต่อครับทางด้านหนุ่มเวียร์ก็ได้ตอบกลับโดยการส่งสติกเกอร์ขอบคุณกลับมาท่ามกลางแฟนคลับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจจำนวนมาก